อ้าวซูซินหยิบกระมังให้หน่อยสิ ซูซิน น้องซูซินเอาตาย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 
ฮะ โอ้ อุ๊ยตาย
ดูเธอสินี่รถต้นไม้หรือรถพื้นกันแน่
เฮ้ย อุ๊ยตายเลย
กระมังล่ะ
อ๋อ
เฮ้ยไงใจลอยนัก
เฮ้ย พอนึกถึงเรื่องที่รัฐมาปิดสถานที่จนเราไม่มีที่ประชุมหัวฉันนี่ตื้อคิดไม่ออกเลย เรื่องที่ถูกก่อกวนและปัญหายิ่งแย่ลง อยากให้พระผู้เป็นเจ้ากลับมาเร็วๆจังเลยค่ะ
เฮ้ยนั่นสิหายนะที่เราเจออยู่เนี่ยนับวันยิ่งเลวร้ายขึ้นลางที่บอกว่าพระผู้เป็นเจ้าจะกลับมาแล้วก็มี นี่ คิดไหมว่าพระองค์อาจกลับมาแล้วก็ได้
ทรงกลับมาแล้วเหรอ
อ๋อจำได้แล้ว
ฮะ
ฟ้าแลบจากทิศตะวันออกบอกว่าพระผู้เป็นเจ้ากลับมาแล้วนามว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เธอว่าเป็นไปได้ไหมว่า
เป็นไปไม่ได้ ทำไมกลับมาในพระนามพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ล่ะต้องพระนามพระเยซูสินี่พระคัมภีร์บอกไว้แบบนั้นนะคะ
งั้นทำไมผู้เชื่อที่จริงใจหลายๆคนที่ได้เชื่อในเรื่องของฟ้าแลบจากทิศตะวันออกล่ะ ไม่รู้เหรอว่าเบี่ยงเบนพระนามไม่ได้หากเราเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้านะ พี่ว่าอาจมีความจริงอยู่ในสิ่งที่พวกเขาประกาศจริงๆก็ได้อ๋อเธอว่าเราน่าจะเจาะลึกให้มากกว่านี้ไหม
เจาะลึกเหรอ
นะซูลุงหลิว
อ้าวเสี่ยวจริงมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วเหรอจริง
ค่ะผลไม้ค่ะ
เสี่ยวจริง
ค่ะ
ยิ้มแฉ่งมาสักขนาดนี้คงได้อะไรดีๆจากการประชุมละสิ
เรื่องนี้มันก็แน่อยู่แล้วค่ะเหลือเชื่อจริงๆเลยค่ะ
ดูสิดูเธอสิ
หนูได้รับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วค่ะ
ฮะ
ได้รับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว
ได้รับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วโอ้โหเล่าให้ฟังทีเป็นยังไง
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
มานั่งก่อน
ตอนที่ประชุมกันอยู่พี่น้องคนหนึ่งเป็นคำพยานว่าองค์พระเยซูเจ้าทรงกลับมาแล้วในการจุติเป็นมนุษย์
งั้นเหรอกลับมาแล้วเหรอ
ค่ะ
แล้วอยู่ไหนล่ะ
พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ไง
พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์
ค่ะ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์แสดงความจริงและพระราชกิจการพิพากษาเริ่มจากพระนิเวศของพระเจ้า
เสี่ยวจริง ไปฟังคำเทศที่ฟ้าแลบจากทิศตะวันออกใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
หลานทำแบบนั้นได้ไงหลานนี่
ดีอย่าเพิ่งโมโหสิฟังหลานพูดให้จบซะก่อนเถอะนะ
เรื่องร้ายแรงขนาดนี้จะไม่โมโหได้ไง
เธอเนี่ย
เสี่ยวจริงเอ้ยเสี่ยวจริงหลานเชื่อพวกฟ้าแลบจากทิศตะวันออกนี่คิดรอบคอบแล้วงั้นเหรอ
นะคะอย่าเพิ่งโกรธสิคะหนูเจาะลึกจริงๆแล้วค่ะ
เธอนี่
หนูอ่านพระวจนะของพระเจ้าเยอะเลยแล้วหนูรู้ว่าเป็นจริงทั้งหมด
ดูหลานสิคะ
พระวจนะของพระเจ้าเผยข้อความลึกลับในพระคัมภีร์แถมไขคำตอบที่หนูมีเรื่องความเชื่อและมโนคติผิดๆทางศาสนาของหนูหนูแน่ใจว่าพระวจนะของพระเจ้าคือพระสุรเสียงของพระเจ้า
เสี่ยวจริง ฟ้าแลบทิศตะวันออกเป็นคำพยานว่าพระเจ้ากลับมาพระนามว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์
อืม ค่ะ
แต่เป็นไปไม่ได้ในกิจการบทที่4ข้อ12บอกว่ายังไงว่ามา
<laughs> นะคะพระวจนะพระองค์เที่ยงแท้
ว่ามา
ได้ค่ะ
นี่
ในผู้อื่นไม่มีความรอดอยู่เลยเพราะว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายจะพบกับความรอดได้นั้นไม่ให้มีท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า
ข้อความนี้บอกอะไร
ค่ะ
พระนามขององค์พระเยซูเจ้าจะไม่เปลี่ยนแปลงกลับมาก็ทรงพระนามว่าเยซูจะพระนามว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้ไง
โถ่เฮ้ยซูซินเธอก็อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปแบบนี้สิพี่หมายถึงเผื่อว่า
ไม่มีเผื่อว่าต้องรักษาพระนามพระผู้เป็นเจ้าไว้สิ แล้วอีกเรื่องนะเสี่ยวจริงนี่ไม่ใช่ว่าทรยศต่อพระเยซูด้วยการละทิ้งพระนามแล้วไปเชื่อพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์งั้นเหรอ
เดี๋ยวซูซินเดี๋ยวสิ
อะไรล่ะ
เปิดใจให้กว้างหน่อยได้ไหม เสี่ยวจริงน่ะเป็นคนมีความคิดนะหลานต้องมีเหตุผลที่ยอมรับพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์สิเอานะฟังเหตุผลหลานก่อน
ใช่ค่ะใจเย็นๆก่อนค่ะมานั่งคุยกันดีกว่า
หลานนี่จริงๆเลย
นั่งก่อนเถอะนะ
นั่งนั่งใจเย็นนะใจเย็นๆ
นาเชื่อว่าพระนามของพระเจ้าจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ แล้วนะยังจำเนื้อความในหนังสืออพยพบทที่3ข้อ15ได้หรือเปล่าคะ
ดูสิกล้าทดสอบนะด้วยนะ พระยาเวเป็นนามเราตลอดไปเป็นนิจเป็นอนุสรณ์ของเราตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์
และในหนังสืออิสยาห์บทที่43ข้อ11ล่ะ
อ๋อ เราเองคือยาเวและนอกจากเราไม่มีพระผู้ช่วยให้รอด
พระคัมภีร์ทั้งสองข้อบอกเราเอาไว้อย่างชัดเจนว่าพระยาเวคือพระผู้ช่วยให้รอดและพระนามพระเจ้าคือพระยาเวเสมอ
ก็ใช่นะสิ
พระนามพระเจ้าคือพระยาเวในพันธสัญญาเดิมและพระนามพระเยซูในพันธสัญญาใหม่อ๋องั้นพระนามไม่ได้เปลี่ยนไปเหรอ
พระนามเปลี่ยนไปจริงด้วย
งั้นหนูถามหน่อยตอนที่พระเยซูมาพระทรงพระราชกิจทำไมคนสมัยนั้นเรียกว่าพระผู้ช่วยให้รอดล่ะทำไมไม่อธิษฐานในพระนามพระยาเวพระเจ้าล่ะ
ก็ใช่นะทั้งสองข้อบอกพระนามคือพระยาเวไปตลอดกาลนี่แต่ในกิจการบอกไม่มีนามอื่นสำหรับพระเจ้านอกจากองค์พระเยซูเจ้านี่ ก็ ดูเหมือนจะขัดแย้งกันอยู่นะ นี่ น้องซู น้องเชี่ยวชาญพระคัมภีร์มาอธิบายให้ฟังหน่อยสิมาบอกหน่อยบอกหน่อย
จะรีบไปไหน จะตอบพวกพี่มั่วๆได้ไง ต้องคิดให้รอบคอบก่อนสิ
ได้สิคิดดูนะ
ดีค่ะ
เอ๊ะสองคนจ้องหน้าฉันทำไมเนี่ยจะไม่ให้คิดสักแป๊บเลยเหรอ
อะไรเนี่ยเธอนั่นแหละที่ทำท่าเหมือนอูฐหงุดหงิดน่ะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ก็เธอดื้อดึงไง เอาละเอาละมาลองฟังจริงพูดให้จบกันดีกว่ามา
โธ่ พระเจ้าทรงตรัสว่าตลอดไปเป็นนิจและตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์พระองค์หมายความว่าพระนามพระเจ้าจะไม่เปลี่ยนไปภายในยุคนั้น
อะไรนะเป็นนิดหมายถึงเป็นนิดในยุคนั้นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะคิดดูนะยุคธรรมบัญญัติพระนามพระเจ้าคือพระยาเว คนอิสราเอลเทิดพระนามพระยาเวว่าศักดิ์สิทธิ์ใช้พระนามพระยาเวอธิษฐาน หากพระเจ้ายังทรงพระราชกิจยุคธรรมบัญญัติมนุษย์ก็ยังต้องเรียกพระนามของพระองค์ว่าพระยาเวต่อไป จนเมื่อพระเจ้าเสด็จมาในชื่อพระเยซูเพื่อทรงพระราชกิจแห่งการไถ่เริ่มต้นยุคพระคุณและยุติยุคธรรมบัญญัติพระนามของพระยาเวจึงยกเลิกการใช้ไป
โอ้
เพราะฉะนั้นแล้วการยอมรับพระราชกิจใหม่ของพระเจ้าและอธิษฐานด้วยพระนามใหม่เราจึงจะได้รับความรอดใช่หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลย
นะซูคะจะพูดจริงเหรอคะว่าผู้คนที่ยอมรับองค์พระเยซูทรยศต่อพระยาเวห์พระเจ้าเนี่ย
ก
นี่ยังไม่ชัดอีกหรือไงกันไม่ใช่แบบนั้นอยู่
็
นั่นสิ
แล้ว
ใครๆก็รู้ทั้งนั้นแหละฮะไม่ต้องแย่งตอบก็ได้ ฮะ
เชื่อเขาเลยว่าไหม
จริงๆเลย
ลุงหลิวก็
เฮ้ย
นะซูคะพระเยซูกลับมาแล้วในยุคสุดท้ายในนามพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เพื่อแสดงความจริงและทรงพระราชกิจการพิพากษาเริ่มจากพระนิเวศของพระเจ้าเป็นการยุติยุคพระคุณแล้วเริ่มยุคอาณาจักรด้วยการน้อมรับนามใหม่พระเจ้าและยอมรับการปรากฏและพระราชกิจของพระองค์เราจึงได้รับองค์พระผู้เป็นเจ้าและยกชูต่อเบื้องพระบัลลังก์พระเจ้า
โอ้โห
และจะบอกว่าทรยศต่อพระผู้เป็นเจ้าได้ยังไง
จริงด้วยไม่น่าจะตีความแบบนั้นแน่
ใช่ค่ะ
เสี่ยวจริง
คะ
หลานได้บอกว่าพระนามพระเจ้าเปลี่ยนเมื่อพระราชกิจพระองค์เปลี่ยนไป
ค่ะ
ชื่อพระยาเวเปลี่ยนไปเป็นพระเยซูนั่นคือความจริงและน้ายอมรับ
ค่ะ
แต่ไม่เข้าใจทำไมพระผู้เป็นเจ้าเปลี่ยนชื่อเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ในเมื่อทรงกลับมายุคสุดท้าย
ค่ะ
เพราะในพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเมื่อวานวันนี้และตลอดไปเป็นนิจ แล้วหลานจะอธิบายว่าไง
พระวจนะของพระเจ้าน่ะ มีคำอธิบายชัดเจนสำหรับตรงนี้ค่ะ
พระวจนะของพระเจ้า
เรามาอ่านพระวจนะของพระเจ้ากันค่ะ
ดีได้มาลองฟังกัน
พระเจ้าทรงตรัสว่า มีผู้ที่กล่าวว่าพระเจ้าทรงมิอาจเปลี่ยนแปลงได้การนั้นถูกต้องแต่มันหมายถึงการมิอาจเปลี่ยนแปลงของพระอุปนิสัยและเนื้อแท้ของพระเจ้าได้การเปลี่ยนแปลงพระนามและพระราชกิจไม่ได้พิสูจน์ว่าเนื้อแท้ของพระองค์เปลี่ยนไปแล้ว พูดอีกอย่างคือพระเจ้ายังทรงเป็นพระเจ้าและการนี้ก็จะไม่เปลี่ยนแปลง แต่อย่างไรก็ตามพระราชกิจกำลังก้าวไปข้างหน้ามีความลึกซึ้งยิ่งขึ้นเพราะพระองค์ทรงใหม่เสมอและไม่มีวันเก่า พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงรับเอาพระนามใหม่ไปในทุกยุค อีกทั้งพระองค์ก็ยังทรงพระราชกิจใหม่ในทุกยุคด้วยเช่นกันและในทุกๆยุคนั้นพระองค์ยอมให้สรรพสิ่งที่ทรงสร้างมองเห็นน้ำพระทัยและพระอุปนิสัยใหม่ของพระองค์ด้วย
โอ้โห
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่พระนามพระเจ้าแต่หมายถึงเนื้อแท้และอุปนิสัยพระเจ้า
เป็นครั้งแรกนะที่ลุงได้ยินแบบนี้นะเนี่ย
พระเจ้าใหม่เสมอไม่มีวันเก่าค่ะและพระราชกิจก็คืบหน้าและเดินหน้าเสมอค่ะ พระนามเปลี่ยนเมื่อพระราชกิจเปลี่ยนไป แต่พระอุปนิสัยและเนื้อแท้พระองค์ไม่เคยเปลี่ยนเลยล่ะค่ะ
โอ้โห
หนูจะยกตัวอย่างให้ฟังค่ะ
ตัวอย่างอะไรอะ
ยกตัวอย่างนะซูนะคะ ตอนที่น้าเคยเป็นครูที่โรงเรียนชื่อตำแหน่งคืออะไรนะคะ
คุณครูนะสิ
แล้วต่อมาพอน้าเริ่มทำโรงงานล่ะชื่อตำแหน่งน้าคืออะไรคะ
ผอ.โรงงานไง
ใช่ค่ะ ตอนนี้น้ามาทำงานในโบสถ์แล้วชื่อตำแหน่งของน้าคืออะไรเหรอคะ
เพื่อนร่วมงาน
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
เห็นไหมนะซูชื่อตำแหน่งของน้าจะเปลี่ยนไปตามงานที่น้าทำแต่น้าก็ยังเป็นน้าน้าไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยจริงไหมคะ
จริง
น้าเริ่มเข้าใจที่หนูพูดแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจไหมนะ
เข้าใจไหมนะ
เข้าใจแล้ว
โอ้โหคุณ
ตัวอย่างที่เซียวจริงยกมาทำให้ชัดเจนมากขึ้นในพันธสัญญาเดิมตอนพระเจ้าตราพระบัญญัติ พระองค์ทรงนามพระยาเวห์
ใช่ค่ะ
และในพันธสัญญาใหม่ตอนทรงพระราชกิจแห่งการไถ่ทรงนามพระเยซู ไม่สำคัญว่างานหรือชื่อจะเปลี่ยนไปยังไงพระเจ้ายังทรงเป็นพระเจ้า
<laughs> ขอบคุณพระเจ้าลุงหลิวเข้าใจถูกเป๊ะเลยค่ะ ยุคสุดท้ายพระเยซูทรงกลับมาและเปลี่ยนพระนามเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ เพื่อแสดงว่าทรงพระราชกิจการพิพากษาเริ่มต้นยุคอาณาจักรและปิดท้ายยุคพระคุณ ดังนั้นหากเราปฏิเสธพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระคริสต์ยุคสุดท้ายเพียงเพราะพระนามและพระราชกิจเปลี่ยนไป งั้นเราก็ทำผิดเหมือนฟาริสีที่ต่อต้านพระเจ้าไม่ใช่เหรอ
ใช่เลย
ตอนที่พระเยซูปรากฏเพื่อทรงพระราชกิจพวกฟาริสีก็ยึดติดกับพระนามพระยาเวห์ไม่ใช่เหรอพากันต่อต้านและป้ายสีองค์พระเยซูนี่ ในที่สุดพวกนั้นก็ตรึงกางเขนองค์พระเยซูแล้วก็ถูกพระเจ้าลงโทษนี่ควรเป็นบทเรียนใช่ไหมล่ะคะ
จริงด้วยพวกฟาริสีล้มเหลวที่สุดตรงที่ไม่ได้ก้าวตามให้ทันพระราชกิจของพระเจ้าในยุคใหม่และไม่ยอมรับพระนามใหม่
ใช่ค่ะ
พวกนั้นเลยไม่ได้รับความรอดนี่แหละบทเรียนสำคัญละ
ใช่ค่ะ
เสี่ยวจริง
คะ
น้าเข้าใจแล้วล่ะ
ค่ะ
พระนามจะเปลี่ยนแปลงเมื่อพระราชกิจทรงเปลี่ยนไป ไม่สำคัญว่าพระราชกิจและพระนามจะเปลี่ยนไปยังไงพระองค์ก็ยังเป็นพระเจ้าองค์เดิม
ใช่แล้วค่ะ
แต่น้า
ค่ะ
ก็ยังสงสัยเรื่องนึง
อะไรคะ
เธอว่าพระเยซูที่เสด็จมาเปลี่ยนพระนามเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์
ค่ะ
พระคัมภีร์มีหลักฐานไหม
มีแน่นอนค่ะมีอยู่หลายจุดด้วยค่ะ
หลายจุดเหรอ
ค่ะ นะสูจำหนังสือวิวรณ์บทที่3ข้อ12ได้ไหมคะ
คนที่ชนะเราจะตั้งให้เขาเป็นเสาหลักอยู่ในพระวิหารพระเจ้าและเขาจะไม่ออกจากพระวิหารอีกเลยและบนตัวเขาเราจะจารึกพระนามของพระเจ้าและชื่อเมืองของพระเจ้าของเรา
ค่ะ
และจารึกนามใหม่ของเราด้วย พระนามใหม่
พระเยซูเจ้าที่กลับมามีพระนามใหม่จริงๆ
ถูกต้องค่ะหนังสือวิวรณ์บทที่1ข้อ8ระบุว่าพระเจ้าผู้ทรงเป็นอยู่และเคยเป็นอยู่ผู้ที่จะเสด็จมาผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดตรัสว่าเราเป็นอัลฟาและโอเมก้า
งั้นผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์คือพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์งั้นเหรอ
ใช่ค่ะและยังมีในวิวรณ์บทที่4ข้อ8บทที่11ข้อ17บทที่15ข้อ3และบทที่16 ข้อ7
เดี๋ยวนะเดี๋ยวช้าๆสิดูตามไม่ทันแล้ว
<laughs> ก็ได้ค่ะช้าๆนะคะ ในวิวรณ์บทที่16ข้อ14บทที่19ข้อ6บทเหล่านี้พยากรณ์ว่าพระนามใหม่ของพระเจ้าในยุคสุดท้ายก็คือพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์นั่นเองค่ะ
โอ
นั่นสิ
้
ฉันอ่านบทพวกนี้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์บ่อยๆทำไมไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรมาก่อน
นั่นน่ะสิ
แบบนี้พระเยซูเจ้าที่กลับมาก็พระนามว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์แต่ทำไมพระเจ้าทรงเปลี่ยนพระนามทุกครั้งที่เริ่มต้นระยะใหม่ของพระราชกิจล่ะ
นั่นน่ะสิ
พระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิ
อ๋อ
อ๋อ
ฤทธิ์มีคำอธิบายชัดเจนสำหรับข้อนี้ค่ะมาอ่านพระวจนะกันสักบทดีกว่า
อ๋อ
ดีเลยเอาสิไปดูกัน
นะซูลองอ่านบทนี้สิคะ
ได้เลย
บทนี้ค่ะ
ก่อนนั้นพระเจ้าไม่มีพระนามพระองค์ทรงใช้พระนามหนึ่งสอง หรือหลายๆพระนามเพราะพระองค์ทรงมีพระราชกิจที่ต้องทำและต้องจัดการกับมวลมนุษย์เท่านั้น นั่นคือทำไมพระยาเวห์กับพระเยซูทรงเป็นหนึ่ง แต่ได้รับการเรียกขานโดยพระนามที่ต่างกันในยุคที่ต่างกันงั้นเหรอ มันไม่ใช่เพราะยุคแห่งพระราชกิจแตกต่างกันหรือ เพียงชื่อเดียวนั้นจะเป็นสิ่งแทนพระเจ้าได้ครบถ้วนกระนั้นหรือ เช่นนี้แล้วพระเจ้าจึงได้รับการเรียกขานโดยต่างพระนามในต่างยุคและใช้พระนามนั้นเพื่อเปลี่ยนยุคและเพื่อเป็นสิ่งแทนยุคนั้นๆ เพราะไม่มีชื่อเดียวใดๆเป็นสิ่งแทนพระเจ้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ละชื่อเป็นได้แค่สิ่งแทนบางแง่มุมของอุปนิสัยพระเจ้าในยุคที่กำหนด ทั้งหมดที่ต้องทำก็คือเป็นสิ่งแทนพระราชกิจพระองค์
พระเจ้าคือองค์พระผู้สร้างและก่อนนั้นไร้พระนามที่ตั้งพระนามมาใช้ก็เพื่อทรงพระราชกิจช่วยมนุษย์ให้รอด ใช้พระนามเพื่อทำการเปลี่ยนยุคและเพื่อเป็นตัวแทนพระราชกิจของพระองค์และพระอุปนิสัยที่แสดงออกในยุคนั้น
พระเจ้าใช้พระนามแทนพระราชกิจ
ค่ะ
และยุคที่ทรงงานเหรอ
ใช่ค่ะคืองี้ค่ะ พระเจ้าทรงพระนามพระยาเวห์ในยุคธรรมบัญญัติและใช้พระนามพระเยซูในยุคพระคุณแล้วก็ในยุคสุดท้ายเมื่อกลับมาเริ่มต้นยุคอาณาจักรทรงพระนามว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์
อ๋อ
ใน3ยุคนี้พระเจ้าทรงพระราชกิจต่างกัน3ช่วงและใช้3พระนามที่ต่างกัน1พระนามแทนพระราชกิจได้เพียง1ช่วงระยะและพระอุปนิสัย1ด้านเป็นตัวแทนพระเจ้าไม่ครบถ้วนนัก
โอ้โหใครจะรู้ว่าพระนามพระเจ้าจะลึกซึ้งขนาดนี้
ใช่แล้วแหละค่ะ
โอ้โห งั้นบอกน้าหน่อยสิ
ฮะ
อะไรคือความหมายเบื้องหลังพระนามของพระผู้เป็นเจ้าพระยาเวห์พระเยซูพระเจ้าผู้ทรง
ค่ะ
ใช
มหิทธิฤทธิ์
พ่ระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ก็ทรงได้จัดเตรียมคำตอบให้เราเช่นกันค่ะ
อืม ใช่
งั้นมาดูกันเลยดีกว่า
ใช่เลย
คราวนี้ จะไม่อ่านบทตอนนะคะ
ฮะ
ทำไมล่ะ
ทำไมล่ะ
จะร้องเพลง
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
耶和华这名是在以色列，在以色列当中做工神所取的名，其原意就是能怜悯人，能怜悯人，能咒诅人，又能带领人生活，带领人生活的以色列人的神，是大有能力、满有智慧的神，满有智慧的神。
แล้วพระนามพระเยซูล่ะ
耶稣本是以马内利，原意是满有慈爱、满有怜悯的，满有慈爱、满有怜悯的，救赎人的赎罪祭。他是做恩典时代工作的，是代表恩典时代的，只能代表经营计划当中，经营计划当中一部分工作。
เจ้าจริงตอนนี้น้าเข้าใจหมดแล้วล่ะ
ใช่
ขอบคุณพระเจ้า ตอนพระเจ้าพระนามพระยาเวในยุคธรรมบัญญัติ พระนามนี้เป็นตัวแทนพระราชกิจที่ทำในยุคธรรมบัญญัติ รวมถึงพระอุปนิสัยเปี่ยมบารมีโกรธกริ้วสาปแช่งและเปี่ยมปราณีของพระองค์
อืม
พระยาเวได้ทรงประกาศธรรมบัญญัติและพระบัญญัติเพื่อนำทางชีวิตมนุษย์บนโลก นิยามบาปให้กับมวลมนุษย์ สอนวิธีให้ผู้คนเคารพพระองค์ และให้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติและพระบัญญัติเพื่อจะได้รับพระพรและการปกป้อง ใครที่ฝ่าฝืนธรรมบัญญัติและพระบัญญัติจะถูกพระเจ้าสาปแช่งและถูกลงโทษ
อ่า
คนอิสราเอลได้รับประสบการณ์กับพระบารมีและพระพิโรธและพระปราณีของพระเจ้า
อืม
เอาละตอนนี้เข้าใจละ
ค่ะ
พระยาเวเป็นพระนามที่ทรงใช้ตอนที่ประกาศธรรมบัญญัติเพื่อทรงช่วยนำมวลมนุษย์ในช่วงแรกๆบนโลกพระนามนั้นเป็นตัวแทนยุคธรรมบัญญัติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม จากพันธสัญญาเดิมเราเห็นได้ชัดเจนพระอุปนิสัยของพระเจ้านั้นเปี่ยมบารมีกริ้วโกรธและมิอาจถูกทำให้ทรงขุ่นเคืองได้
<laughs> ใช่ค่ะ
เออฮะ เออ
ทันทีที่เริ่มยุคพระคุณ พระเจ้าใช้พระนามพระเยซูเพื่อแสดงให้เห็นหนทางการกลับใจทรงพระราชกิจแห่งการไถ่และอภัยบาปให้มนุษย์ เป็นการแสดงพระอุปนิสัยที่เปี่ยมปราณีและความรัก
ฮะ
ดังนั้นพระนามพระเยซูเป็นตัวแทนพระราชกิจแห่งการไถ่และพระอุปนิสัยเปี่ยมปราณีและความรักของพระเจ้า
นั่นไงเสี่ยวจริงทุกอย่างที่หลานพูดมาล้วนเป็นเรื่องแปลกใหม่เลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะ เรื่องนี้ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เองคงจะไม่เข้าใจแน่ๆ
ขอบคุณพระเจ้า
แล้วทีนี้พระเจ้าแห่งยุคสุดท้ายพระนามพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระนามนี้แปลว่าอะไร
ค่ะ สำหรับคำถามนี้
พระวจนะของพระเจ้าข้อนี้มีคำอธิบายชัด
ข้อนี้มีคำอธิบายชัด
<laughs> ใช่ค่ะ
เจอจริงนะอ่านเองนะ
ได้ค่ะ
เอาเลย
อ่านบทนี้นะคะ
ได้สิ เราเป็นที่รู้จักในนามพระยาเวห์เราถูกเรียกว่าพระเมสสิยาเช่นกัน เรียกเราพระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดด้วยความรักและเคารพยิ่งแต่ทว่าวันนี้เรานั่นไม่ใช่พระยาเวหรือพระเยซูที่ผู้คนเคยรู้จักอีกต่อไป เราคือพระเจ้าผู้กลับมาในยุคสุดท้ายที่นำยุคนี้ไปสู่ปลายทางเราคือพระเจ้าซึ่งลุกจากปลายสุดแผ่นดินและสมบูรณ์พร้อมด้วยอุปนิสัยทั้งหมดทั้งมวลของเราและเต็มเปี่ยมด้วยสิทธิอำนาจเกียรติและพระสิริ
อาเมน
แล้วนี่ต่อไปลุงอ่านนะ
ได้เลยค่ะ
ที่สุด ทุกชนชาติจะได้รับการอวยพรพระวจนะของเราและจะถูกทุบจนแหลกพระวจนะของเราเช่นกัน ด้วยวิธีนี้ผู้คนทั้งหมดในช่วงยุคสุดท้ายจะเห็นเราคือพระผู้ช่วยให้รอดกลับมาเห็นเราคือพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พิชิตมวลมนุษย์ ทุกคนจะเห็นว่าครั้งหนึ่งเราคือเครื่องบูชาลบล้างบาปสำหรับมนุษย์ แต่จะเห็นว่าในยุคสุดท้ายเราจะเป็นเปลวเพลิงแห่งสุริยันเผาผลาญสรรพสิ่งเช่นเดียวกับตะวันแห่งความชอบธรรมซึ่งเปิดเผยสรรพสิ่ง และนี่คืองานของเราในยุคสุดท้าย เราได้ใช้ชื่อนี้และได้ถือครองอุปนิสัยนี้ เพื่อที่ผู้คนทั้งหมดจะได้เห็นว่าเรานั้นก็คือพระเจ้าที่ชอบธรรมดวงสุรีที่แผดเผาเปลวเพลิงที่ลุกโชน และเพื่อทำให้มนุษย์ทุกคนจะได้มานมัสการเรา เป็นพระเจ้าแท้หนึ่งเดียวและเพื่อให้เห็นใบหน้าเราเราไม่ใช่เพียงแค่พระเจ้าของคนอิสราเอล และเราไม่ใช่เพียงพระผู้ไถ่เท่านั้น เราคือพระเจ้าของสรรพสิ่งที่ทรงสร้างขึ้นทั่วทั้งสวรรค์แผ่นดินโลกและห้วงมหรรณพด้วย
โอ้โห
อาเมน
พระวจนะของพระเจ้าวิเศษเหลือเชื่อเลย
ใช่
มีสิทธิอำนาจและฤทธานุภาพเหมือนพระวจนะของพระเยซู ดูเหมือนเป็นพระสุรเสียงของพระเจ้าจริงๆ
ใช่เลยมีเพียงพระเจ้าที่ตรัสจากฐานะนั้นด้วยพระสุรเสียงแบบนั้นได้
จริงด้วย
ขอบคุณพระเจ้า ลูกแกะพระเจ้าได้ยินเสียงพระองค์แล้ว
นั่นสิ
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
ยุคสุดท้ายทรงแสดงความจริงและพิพากษาภายใต้พระนามพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ทรงเผยธรรมชาติแบบซาตานและอุปนิสัยต่อต้านพระเจ้าของมนุษย์ ชำระมนุษย์จนบริสุทธิ์และช่วยให้รอดเพื่อให้คนหลุดพ้นจากความเสื่อมทรามและการทรมานและเข้าสู่อาณาจักรพระเจ้า
โอ้นะดีจัง
ขอบคุณ
แล้วก็
เลย
พระเจ้า
พระเจ้าก็แบ่งมนุษย์ออกตามประเภทเผยให้มนุษย์เห็นถึงนิสัยอันชอบธรรมและเปลี่ยนบารมีที่ไม่ยอมต่อความขุ่นเคือง ที่สุดก็จะทำลายโลกเก่าใบนี้และสรุปแผนการบริหาร 6,000 ปีของพระเจ้าค่ะ
<laughs> ดีจังเลย
ขอบคุณพระเจ้า พระนามที่พระเจ้าใช้ในทุกยุคมีความหมายลึกซึ้งจริงๆ
ใช่ค่ะ
ถ้าหากไม่มีพระเจ้ามาแสดงความจริงใครจะเผยความล้ำลึกของพระนามพระเจ้า
ใช่
พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์คือพระเยซูเจ้าที่กลับมาจริงๆ
ใช่แล้วพระเจ้าทรงกลับมาจริงๆ
กลับมาแล้วค่ะ
ตลอดหลายปีที่เชื่อคิดมาตลอดว่าพระนามพระเจ้าจะไม่มีวันเปลี่ยนนึกว่าพอกลับมายังเป็นพระเยซูเพราะยึดติดกับมโนคติหลงผิดในทางศาสนาฉันไม่เคยเจาะลึกในพระราชกิจของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ในยุคสุดท้ายเลยแล้วก็เกือบเสียโอกาสได้รับการยกขึ้นสู่อาณาจักรสวรรค์ซะแล้ว มโนคติที่หลงผิดทางศาสนามันอันตรายจริงๆ
เธอพูดถูกที่สุดนั่นก็เป็นเพราะพระคุณอันเปี่ยมปราณีของพระเจ้าเราจึงยอมรับพระเจ้าที่เฉพาะพระบัลลังก์
อาเมน
เรารีบไปบอกข่าวดีกับพี่น้องของเราดีกว่าว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงกลับมา
ได้
ดีค่ะ
แล้วทุกคนจะได้ฟังเสียงของพระเจ้าและได้รับพระองค์ให้เร็วที่สุด
เลย งั้นรออะไรอยู่ล่ะไปกันเลยสิไปครับ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
<laughs>
<laughs>